3 และม.6 บนเวทีครับ เชิญเลยครับ ยืนสรุปยืนสิครับรู้ตัวแล้วยืนครับ ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างเลย ได้ไหมด้านข้างนะครับถอดรองเท้า นักเรียนไปนั่ง ล้อมรอบ บริเวณบายศรีนะครับ คณะกรรมการ ระดับนะครับที่เป็นทั้งประธานระดับและก็เป็นคณะกรรมการนะครับ หัวหน้าห้องหรือตัวแทนหัวหน้าห้องนะครับ บนเวทีครับนักเรียนนั่งล้อมรอบ ที่บายศรีนะครับ ในปีการศึกษานี้นะครับเรามีคุณครูที่มาประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เรียนท่านใหม่นั่นคือท่านอาจารย์ภาสกรบานไทยสงฆ์นะครับจากกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับ เอาเรียนลืมไปเลยครับปรบมือให้กับนางรำเมื่อกี้นะครับที่แห่บายศรีลูกไปแล้วลูก นะครับขอบคุณคุณครูปรีชานะครับกลุ่มสาระศิลปะนะครับ ครับนักเรียนทุกคนตั้งใจครับนั่งตัวตรงลูกนั่งตัวตรงครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการคณะครูและนักเรียนระดับชั้นม.3 ม.6 ผู้จบการศึกษาทุกคนนะครับบัดนี้จะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกรสลผู้จบการศึกษาในปีการศึกษา 2556 ทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านตั้งใจนะครับ สีวันนี้ เป็นวันดี เป็นวันมงคลประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ ขอ อัญเชิญเทพไทยเทวฤทธิ์อันสถิตณทิพพิมานแมนมารายล้อมณเขตณแดนณแห่งนี้เพื่อเป็นสิริเป็นสี แก่ลูกแก้วทั้งหลาย ที่มารวมใจกันณที่นี้อันล้วนแต่เป็นผู้งดงามดีด้วยความเพียร มานะอุตสาห์ขยันภาคเพียรจนเรียนสำเร็จการศึกษา จากสถาบัน รัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังแห่งนี้ ถือเป็นวันเริ่มต้นมงคลที่ดีแก่ชีวิตอันยิ่งใหญ่ วันแห่งการประสบชัยชนะวันแห่งการเสียสละของบิดามารดา ครูอาจารย์วันที่เราเบิกบานและสุขสม แลกมาด้วยความทุกข์ระทม ของบุพการี วันที่เราแสนเปรมปรี มีครูพร้อมร่วมยินดีไปกับศิษย์พรั่งพร้อมด้วยกัลยาณมิตรเป็นวันที่ควรคิดและจดจำวันที่ควรคำนึงถึงอนาคตอันยิ่งใหญ่ หากผู้ใดคิดไปศึกษาต่อ ขอจงมี วิริยะมานะอุตสาหะและปราดเปรื่องแจ่มใส เรียนสิ่งใดให้ได้สำเร็จตามความมุ่งมา่ปรารถนา หากคิดประกอบกิจการ นานา ขอให้สมหวังก้าวหน้า ดังตั้งใจ เจริญในโยธาบรรดาศักดิ์ขอให้ลูกรักทั้งหลายทุกคน ปฏิบัติตนเป็นบุตรที่ดี เป็นเกียรติเป็นสีต่อวงตระกูลช่วยอุดหนุนเกื้อกูลคุณบิดามารดา กตัญ กเตกตาเวทิตาเป็นที่ตั้ง เป็นกำลังสำคัญของพ่อแม่ ยามแก่ชรา เป็นศิษย์ที่ดีหนักหนา ของครูอาจารย์ยึดคำสอนเป็นรากฐานชีวิตบำเพ็ญจิตอาสาแก่สังคม สั่งสมพลังเป็นเยาวชนที่ดีของชาติใช้ความสามารถพัฒนาประเทศไทย ขอให้ศิษย์ สดชื่นผ่องใส แคล้วคลาดพยันตรายใดๆสมบูรณ์ทางกำลังกายใจ ประกอบในอายุวันนะสุขาพลังสมดังตั้งใจเถิด บัดนี้จะได้นำเส้นได้ อันเป็นสายใยรักเพื่อพันผูกลูกน้ำเงินเทา ให้แนบเงาเป็นสายเดียวเป็นสายเกลียวแห่งใจเดียวกัน นำมาพันข้อแขนเสมือนสิ่งแทนสายใยรักจากใจครู สู่ขวัญเจ้าลูกรักให้ ประจักษ์แจ้งจิตศิษย์และครูทั่วกัน ทุกท่าน ทุกคน เถิด ต่อจากนี้นะครับผู้แทนนักเรียนในพิธีจะได้นำเส้นด้ายน้ำเงินเทา อันเป็นสัญลักษณ์ของลูกรสลไปมอบแด่ท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการและคณะครูณที่นี้เพื่อผูกข้อมือนะครับสู่ขวัญให้แก่ลูกๆทุกคนต่อไปนะครับขอเชิญตัวแทนประธานนักเรียนกับหัวหน้าห้องนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับ คุณนัดหมายอย่างนี้นะลูก เดี๋ยวนักเรียนที่เป็นประธานนักเรียนนะครับคณะกรรมการนักเรียนรับได้สายสิญจน์แล้วมา ขอพรจากท่านผู้อำนวยการประพลนะครับ จากรองผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการสลารองผู้อำนวยการเกษมนะครับให้เป็นคณะกรรมการนักเรียนนะครับส่วนหัวหน้าห้องนะครับรับได้สายสิญจน์แล้ว นำไปมอบให้กับคุณครูที่ปรึกษานะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ทุกคนนะครับเคลื่อนไปหาคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูท่านใดก็ได้ที่นักเรียนต้องการให้ท่านอวยพรให้นะครับครูนัดหมายอย่างนี้นะลูก หลังจากที่นักเรียนได้ขอพรจากคุณครูจากท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านแล้วนะครับนักเรียนลงด้านหลังนะครับลงด้านนี้คุณนัดหมายนะครับด้านนี้นะเพื่อไปรับอาหารว่างจากคุณครูที่เตรียมมอบไว้ให้แล้วลงประตูด้านล่างแล้วไปพบกับคุณครูที่ปรึกษานะครับเดี๋ยวรบกวนคุณครูที่ปรึกษาทุกท่านนะครับไปมอบใบกพนะครับไปมอบใบประกาศให้กับลูกๆหรือนักเรียนบางคนที่ ยังมีค้างอะไรต่างๆนั้นเดี๋ยวได้ไปติดต่อทางฝ่ายการเงินนะครับคุณนัดหมายอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเอาเรียนเชิญเลยลูก นักเรียนที่เป็นคณะกรรมการเชิญที่โต๊ะท่านผู้อำนวยการเลยลูกเชิญเลยครับตอนขอพรนักเรียนที่เป็นหัวหน้าห้องนำได้น้ำเงินเทาไปมอบให้กับครูที่ปรึกษาเลยลูกเชิญเลยครับ นักเรียนยังไม่ต้องลงนะครับเดี๋ยวปิดประตูด้านหลังนะลูกเดี๋ยวปิดประตูด้านหลังนะครับให้โทษทีปิดประตูด้านหน้าเดี๋ยวจะให้ลงเฉพาะด้านนี้อย่างเดียวนะครับนักเรียนที่เป็นประธาน ระดับนะครับคณะกรรมการนะครับ มาที่โต๊ะท่านผู้อำนวยการแล้วลูกแล้วมาขอพรนะครับ คณะกรรมการไปไหนลูกไป